สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มาเจอกับช่อง
Double M vlog
vlog วันนี้นะคะเราจะพาพวกทุกคนนะคะ ไป vlog ที่ไหนคะ
ที่สวนนะคะก็คือสวนสาธารณะที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยใช่ไหมคะคุณไมค์อ่าใช่นะคะ
ไม่จริงค่ะ เราไปดูกันเลย
บ๊ายบาย
ส่งเพื่อน บ๊ายบาย
ตอนนี้เรารอรถอย่างใจจดใจจ่อนะคะทุกคน
ก็ถึงกันแล้วนะคะกับสวนสาธารณะ
เย้
วันนี้นะคะเราจะพาทุกคนไป vlog อะไรกันนะคะ ก็รอติดตามได้เลยนะจ้า
จ้าไปกันค่ะ
จ้า ไปกันเล ย ตอนนี้นะคะเหมียวก็ได้หายไปแล้วนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปเช่าศาสตร์กัน เราจะไปซื้ออ๋อที่ระบายสีกันนะคะทุกคนในระหว่างที่ว่าเหมียวไม่อยู่นะคะ เรามีแผนอีกแล้ว เราจะแกล้งเหมียวกันไปไปแต่ว่าอย่างแรกเราต้องไปซื้อศาสตร์ก่อนนะคะ เหมียวไม่รู้หายไปไหนทุกคน
โอเคเดี๋ยวให้ครับต้องคูนะ
สีคนค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ
นี่นะคะ มาเลือกสีกัน
อ๋อ
คนละถาดเลยเหรอ ถาดเดียวกันได้ไหม
คนทาดได้เลยลูกเอาเลยลูก
สองถาดก็ได้ค่ะ
น้องจีนคนคนจานคนจานนี่น้องเจ๊ไปกี่ชาติก็ได้ที่ไม่พ่อมาตรง
ค่ะ ทั้งหมดเท่าไหร่คะ หนึ่งร้อยค่ะ
ร้อยน้ำพอ
จ่ายตังค์ยัง จ่ายแล้วเหรอ นี่ค่ะ เดี๋ยวนะคะ เราจะไปซื้อน้ำแล้วก็แกล้งเหมียวกัน ไป เขาจะมีไหมอ่ะ เขาจะมีไหมเกลือ เขาจะมีไหมเกลือ
สิบบาทลูก
มีเกลือไหมคะ ขอนิดนึง ใช่ มีไหมคะ ซื้อกี่ขวดสอง อุ้ยเป็นน้ำแข็งอะ หรือสาม สองพอเนาะ ซื้อสองขวดค่ะ
ค่ะ ยี่สิบบาทลูกเดี๋ยวให้เกลือ
ได้ค่ะ มาเร็วมาเร็ว ขอบคุณค่ะ เอาไปแกล้งเพื่อน
อ๋อเอาไปแกล้ง
เพื่อไปใส่ในน้ำ
อ๋อ
มาแล้วมาแล้ว
มาเร็วมาเร็ว
ขอบคุณค่ะ
อย่าใส่ให้เพื่อนเยอะนะเดี๋ยวเพื่อนติดใจ
ค่ะ ได้แล้วทุกคนจะไปที่นั่งกัน
เราเปลี่ยนตากล้องแล้วนะคะตอนนี้
ไปที่นั่งกันไปที่นั่ง
ตอนนี้นะคะเดี๋ยวเรานะคะ จะเดินไปตามที่นั่งที่เราจองไว้เนาะเพื่อนๆ อันนี้ก็เดี๋ยวจะให้ไมค์กับบูด้าเดินไปก่อน เพราะเรารับบทเป็นสารถีเกาะหลังนะคะ ไปกันเลยค่ะเพื่อนๆ นี่นะคะพี่การ วันนี้มีตากล้องจำเป็นนะคะ ทุกคน กล้องสั่นกล้องเบลอร์ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ
ทุกคน
แก้วอี
ทุกคน ตอนนี้นะคะเราได้เรากำลังจะไปซื้อข้าวนะคะ ตามคลิปเมื่อกี้ที่โดนบทลงโทษนะคะใครยังไม่ดูสามารถไปดูได้เลยนะคะเอ่อแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปซื้อข้าวกันไป ตำปลาร้าไหม ตำอะไรเอาตำอะไรดี นี่นะคะก็ซื้อเสร็จแล้วค่ะ แต่ว่าแบตมันกำลังจะหมดแล้วอ่ะ ไม่รู้ว่าเราจะถ่ายวอล์กวันนี้จบหรือเปล่า แผนแกล้งเหมียวเราก็ยังไม่ได้แกล้งเลยอ่ะ ใส่เลยไหม แต่เราซื้อน้ำมาสามขวด น่าจะมันน่าจะรู้อ่ะ เดี๋ยวเราค่อยแอบแอบเอานะคะ แล้วก็แอบถ่ายนะคะ ถ้าแบตไม่หมดเราก็จะ เราก็จะถ่ายเนาะ
ถ่ายเครื่องอื่น
นี่เราจะไปถ่ายเครื่องอื่นกัน ภาพอาจจะไม่ค่อยชัดหน่อยนะคะ ไป สบายเกินไปมากสบายเกินไปมาก
แล้ว น้องมี นี่นะคะ เราจะทำอะไรคะคุณไมค์ เรานะคะจะไปให้อาหารปลาค่ะ ที่สวนสาธารณะนะคะ ทุกคน อืมนี่ ปลาเยอะมากเพื่อนๆ โอ้โห ไกลๆมาไกลๆ วู้ ทุกคนปลาเยอะมากมากมากแบบใกล้ใกล้มากอะ
ทุกคนตอนนี้นะคะ เรากินข้าวกันอยู่แล้วเหมียวไปรับเพื่อน เราก็จะมาแกล้งเหมียวแป๊บนึงขอแยกน้ำก่อนเสียดาย สักครู่เด้อ ขอแบบนิดนึง ให้น้ำมันนิดนึง มันจะได้เค็มๆหน่อย ได้ปะ ได้เลยเนาะ แผนการแกล้งของเราในวันนี้ก็คือ เกลือนะคะ เราไปขอจากร้านอะไรคะ ไกด์ไม่รู้ค่ะ
สกายไม่ได้ไป
เราไปขอจากร้านอาหารมา
มันน่าจะช้าเลยมันไปสั่งของ
มันไปซื้อยำนะคะทุกคน โอ้โหเขาให้มาเยอะด้วยนะประเด็นอะแล้วก็บอกเขาด้วยว่าเอาไปแกล้งเพื่อน แล้วเขาก็ให้มาจริงๆ บอกเขาว่าขอนิดเดียว
มีการถามด้วยว่าเอาพริกด้วยไหม
เออมีการเอาพริกด้วยไหมพริกเกลือไง
เออ
น้ำมันจะข้นไหมวะ
ไม่ไม่ไม่นะมันเย็นมันเป็นฝุ่นไม่เป็นไรหรอก
ฝาล่ะ อยู่นี่
ดังเหมือนทรายเลย
อุ้ย
มันน้ำเย็นน่ะต้องเขย่าเยอะ
มันได้ไหมทุกคน น้ำมันขุ่นนะ
ๆไม่ไม่ขุ่นไม่ขุ่นมันเป็นน้ำเย็น
เดี๋ยวนะ มีทิชชู่ไหม เพราะว่าถ้าลิ้นโดนก็คือโขไอ้นั้นเลยนะเค็มอ่ะ
อันนั้นปลายหลอด
แต่มันกินกับหลอดอ่ะมันกิน
ปลายหลอดปลายหลอดใช่ปลายหลอด
มันกินกับหลอดไม่เป็นไรหรอก
ดมดูมีกลิ่นปะ
ไม่มีกลิ่น work ว่ะ
ชิมดูชิมดู
เออ
ชิมนิดนึง
ไม่ชิม
เอาเป็นเชฟต้องกินก่อน
ไม่ได้ทุกคน
เอาแล้วมึงเชฟทำไมเนี่ยเมื่อมึงเขย่าอีก
ไม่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 เป็นไร ไม่เมื่อกี้มันมีเกลืออยู่รอบก่อน ทุกคนรอดูว่า เหมียวมันจะกินไหม
เอาตั้งไว้ฝั่งนี้เดี๋ยวฮูด้ากิน ตั้งไว้ฝั่งฝั่งขวาเหมียวมันถนัดขวา
เออ อย่างนี้สิทุกคน โอ้ย เวรกรรมเวรกรรม
เวรย่อมระงับด้วยการไม่จองเวร
มา มันเปียกหมดเลย
ไอโยเด
รส็ชาติเป็นยังไงบ้าง
ก อร่อยเอาเป็นหนึ่งนิ้วโป้งเป็นสองนิ้วโป้ง
เราอะอุตส่าห์แยก แยกไว้เพื่อแบบเออเดี๋ยวเหมียว
ทุกคนเราอะเราไม่ได้สังเกตว่าเหมียวมันเทน้ำในนี้ เรานึกว่าเหมียวมันจะกินน้ำทั้งขวดนี้เลยเว้ย โง่ เป็นไงบ้างเหมียวเหมียวมึงดู เวรกรรม
กินเลยกูว่าแล้วต้อง เออบอกฮูดำก็บอกกูแล้วนี่หว่า
โชว์ผลงานเร็ว
อะไรมึง
โอ้ยแล้ว เต้เด้
นี่นะคะก็คือผลงานการระบายสีของเมียวของไม
อุ้ยเห็นแล้ว ไม่
้
ของไม้ของเมียว
ไม้เมียวของกา
ใช่นี่นะคะ
ย
เดี๋ยวเราจะพา
น่ารักไหม
เราเราจะพาไปเคลือบนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะไปปั่นเป็ดกันอาจจะมีบรรยากาศเอ่อโชว์นะคะแต่ว่าเราขอปิดคลิปตอนนี้เลย
เอาถือ อ่ะใช่ค่ะ
ปิดคลิป
ใครที่ชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกด
ไลค์
ไลค์กด
กด dislike ทำไมกด dislike ทำไม
subscribe กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแล้วก็กดอะไรคะคุณไม้
subscribe แล้วก็กด กุ้งยิง กดแชร์
ให้พวกเราสองคนกันด้วยนะคะไว้จะมี คอนเทนต์ใหม่ๆสนุกๆนะคะให้เพื่อนๆนะคะได้ติดตามชมกันนะคะทุกคน
วันนี้ก็ไปแล้ว bye Happy New Year อะไรวะ
Happy New Year บ๊ายบาย
เออ bye bye
บ๊ายบาย
เอากล้องมาปิดอะเอามือมาปิดอะ
君の虜になってしまえばきっと。
เหนื่อยมากทุกคน เหนื่อยไหม
โคตร ยำมะม่วงก็หก
โคตรจะเหนื่อยเลย
ยำมะม่วงหกอ่ะอายคนจังเหมือนเมนมาเลย
โคตร
แล้วแล้วบอกเขาว่าปั่นมากี่นาทีแล้ว
ปั่นห้านาทีเองคือไม่ไหวแล้วกลับบ้านลูกไปกลับบ้าน
ไม่ถึงห้านาที
ไม่ถึงหรอก
มันมึงปั่นเร็วไง
ทุกคนดูบรรยากาศเร็วแพนกล้องไปดูบรรยากาศ